ผมออกมาจากหน้าวัดบางสะเก้านะฮะก็ จะเห็นมีร้านชุมชนนะ ค้าขาย ตลาดสดนะครับผม มีตลาดสี่มุมเมนด้วยนะฮะ นี่ครับ ศาลาโพพิทักษ์ชัยนะครับ นี่ฮะ เป็นตลาดเย็นมากเลยนะครับผมตลาด ตอนนี้เรียกว่าตลาดสี่มุมเมนนะครับผม นะฮะ ต้นโพพันปีนะครับผม เพราะว่าตลาดนั้นอยู่ข้างเมนเลยนะ นี่นะครับผม แล้วก็มีเสียงเพลงมาฟังด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ ต้นโพพันปีครับผม ก็โอเคนะครับ คำขวัญตำบลบางสะเก้าก็มีว่าเสือกกบางสะเก้า หลวงพ่อเต่าพระดีตำนาน มีสะเก้าถิ่นวัฒนธรรม งามร่ำ สง่าร่ำวัดพัฒนาการกีฬาขึ้นชื่อเรื่องลือสามัคคีนะครับผม เดี๋ยวบันทึกภาพไว้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็โอเคนะครับผม ไปดูตลาดสดกันบ้าง นะครับ อันนี้อะไร ไม่รู้นะ ดูตลาดสดบ้างนะฮะ บางสะเก้า 67ครับผม เดินชมนะครับผมเดินชมบางสะเก้า ซื้ออะไรกินไหม เอาถั่วหนึ่งอันก็ได้หนึ่งกระป๋อง
สองกล่องกับกาเบิ้ล หมักไว้มา ก็ขาย50
ซื้ออาหาร ครับผม นะ วัดบางสะเก้านะครับผม นี่วัดบางสะเก้า ก็จะมีงานประจำปีนะครับ29 ถึง 31 มีนาคม 67 ที่ผ่านมานี่เอง ปิดทองพระไปพระไตรนะครับ ดู
แต่สักหนึ่งกล่องนะคะ
นะครับ นะฮะก็โอเคนะครับผม ซื้อของกินหน่อย ซื้ออะไรไหม น้ำปงน้ำปลาเลย
ถั่วจ้า
ครับผม โอเคนะครับผม อ่ะผมพามาซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยว ซื้อผักอะไรไหมหนู ฮะ นี่จะอมเนี่ย
ฮะ ทำอะไร
โอเคแล้วพี่ไปตรงนี้ก่อนเด้อ นี่ครับวัดบางสะเก้า นี่ครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม